นั่งมี
ขยับไปตรงถึงตัว
พี่หลินพี่มีนาเดี๋ยวตอนตอนแรกจะได้โปรโมทสองคลิปนะตั้งก่อนสั้นๆมีพูดแค่คนละประโยค
โอเค เอายัง
โปรโมทอะไรอีกอะซีรีส์จบแล้วไม่ใช่เหรอ
มันจะได้เสร็จเร็วๆไง
อ๋อ
แฟน
ยังไงก็เสร็จพร้อมกันอยู่ดี
แฟนมิต
เอาเสร็จพร้อมกันเหรอ
อ๋อแฟนมีตเหรอ
แฟนมิตที่ไทยอ่ะ
อ้าว ยังไม่ประกาศเขารู้หรือยัง
เขาประกาศไปแล้วลงคลิปไปแล้ว
เพราะพี่อัดไปแล้วหนูสองคนยังไม่ได้อัด
ที่ไหนวะ
ไปอยู่ไหนมาเอ่ย
เมื่อกี้เรานั่งพูดสี่คนไง
บ้านฉันไม่มีเน็ต
เนี่ยมัวแต่ไปไดฟาร่า
อ่ะค่ะดูเลย
วันเกิดมีร้องเพลงครับมาเยอะๆนะวันเกิดอ่ะทุกคน
อันนี้จะเป็นพี่ชากับพี่ฟ้ายืนสองคนก่อนสักแป๊บ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวพี่ฟ้าสามสิบแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะ
คือคนละอัน
อันคลิปเดียวกัน
อยากให้ถึงวันเกิดยายฟ้าแล้วอะ
มันยืนด้วยกันสองคนก่อนปุ๊บ
แบบถ่ายต่อ
วันสิบห้าหรือ
แล้ว
ใช่เราลองเพลงเลยแล้ว
สิบหกนะลืม
ไม่เอาสวยนะทุกคนแต่งแบบ
ก็
สิบห้า
อยากแต่งหญิง
แต่ตอนนั้นผมกำลัง
เอาฮามานะ
ก็แต่งเลยไม่ต้องรอวันเกิดหรอก
พี่หลินกับพี่มีนาก็เดินเข้ามาเลยปึ้งแล้วก็ตะโกนพูดว่า
ยินดีกับรางวัลขอบคุณนะคะ
หรือแต่งไปทำบุญตั้งแต่พรุ่งนี้เลย
ฉีดปากกี่
ใช่แล้วก็
ไทย
ซีซี
เข้า
ไปเลยราชปัตตานี
ซีซีหนึ่งมั้ง
อันนี้ไม่น่าสู้เขามันได้นะยาวเกิน
น่าจะซีซีหนึ่งครับ แต่ฉีดแล้วสักพักหนึ่งแล้ว
ก็แบ่งกันสี่ลูก
แป๊บเดียวก็หายแล้วเพราะเป็นคนชอบกินอะไรร้อน
เขาบอกแล้วเขาเล่นทั้งหมด
โอเคเดี๋ยวหนูแก้ให้
ตะกิลูมบ้า อุ๊ย กล้วยต้มคือรสนะ
ฉันไม่ชอบเลยมันฝาด งงมากว่าทำไมเธอชอบ
หวาน หวานอ่ะลองกินก่อนเจ้านี้
ไม่คือกินแล้วมันเป็นเหมือนมียางๆอ่ะ
ๆอ้าวฟิลเตอร์หลุด
ลองกินก่อนเจ้านี้
หนูเคยกินแล้ว ข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
แอบตวงมาก
ข้างหน้าเนี่ยแหละขนมแบบเนี้ยพี่ฟ้าซื้อไม่กี่ที่
ลองชิม
นี่นะ
มันไม่ได้มีขายทั่วไป
พี่ฟ้าชอบกินขนมคนแก่
แล้วเนี้ยสี่คนจบ
ใช่ขนม
โอ๊ยแรงกูได้ยินนะ
เหมือน
ได้สอง
กูได้ยินนะ
คนไม่มีฟันอ่ะชอบกินกล้วยต้มอะไรอย่างเงี้ย
เทประมาณนี้ ย้ายขึ้นไป โอเคไหม ครับ
อะไรแบบว่า
เออ
จะได้มีพื้นที่นะ
เผือก
อย่ามาแรง
ข้าวโพดข้าวโพดนึ่ง
เดี๋ยวกินนี้นะ
มันแบบวันนั้นไป
อะไรอย่างนั้น
ไปอันนี้กันไปนะอุบลอุดรกันอะเขามีอะไรนะขนมที่มันยัดไส้มันเลยฟ้าบอกว่าไม่เอา
ไม่ใช่พี่ฟ้า
สิวอยากบีบมาบีบให้หน่อยสิ
ได้นะคะเอาแต่มัน
สิบหกกุมภาพันธ์นี้ที่
เนี่ย
เอ ซี ไอ เขา
สั่งสิกินกล้วยต้มแล้วกินเอาเถอะ
มาบีบให้หน่อย
อันนี้รายการทั้งหมดแต่พี่ฟ้าเป็นคนโปร
มันเหมือนไส้กรอกเลยอะ
ทำไมไม่มาวะ
ถ่ายโปรโมทสองแล้วก็
แต่อันนี้ก็ไม่ไหวหรอก
ถ่ายโปรโมทสองแล้วก็ถ่าย
ก็แบบ
special episode ลงแอปไอชี
ใช่ใช่ประมาณนี้นะ
อันเนี้ย
ไม่เชื่อ
โอเคครับ
อืมใช่มีแต่คนชอบว่า
มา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 รีบทำรีบเสร็จ
ชาอยู่ไหน
ยังไม่ถึง
พี่ชายยังไม่มา
Love you too guys have a good day guys สวัสดี
อ่ะก็ถ่ายไม่ ได้
มานี้นะ
อ๋อไม่ได้สองคนเหรอนะ
ฉันรักคุณจากหนอเป็นไงมั่งอะไม่กลับบ้านกลับช่องแล้วนะ
เออจริงๆมันแยกกันได้เนาะ
ไม่อันนี้มันจะมีคลิปลงคลิปหนึ่งไงแล้วอีกคลิปนึงจะเป็นแค่พี่ฟ้ากับพี่ชาย
อ๋อไม่มีเรา
โทรจัดการดีครับพี่นา
เอาแล้วนะ
โทรจัดการดี
จัดแจงจัดแจงก่อน
ฉันขอกินอันนี้ได้ไหม
ได้เอาเลยลูก
นี่ไงกูว่าแล้วต้องมีข้าวโพดต้ม
ไม่แต่ข้าวโพดต้มมันก็อร่อยอยู่แต่กล้วยต้มนี่ไม่เก็ต
ได้คือ ข้าวโพดเราเหรอ
ของใคร
ข้าวโพดพี่ปะ
ใช่ ต้องเปลี่ยนพี่ฟ้าอยากซื้ออะไรอย่างนี้มาโอ้โห
มีพี่คนเดียวที่กินอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนะเซฟไว้สองคนเนี่ย ที่ว่า
หนูไม่ได้พูดเมื่อกี้เสียงใครไม่รู้
พี่ฟ้าเมื่อกี้
ทำผมเองปะ
อือฮึ
ม้วนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เก่งเนาะ
เอาคนที่เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ต้องทำฟาร่าด้วยตัวเองเป็นทุกคนปะหรือว่าไง
ฉันคิดคุณคิดถึงฉันไหมคะ
อีนี่มันจึ้งเกินอ่ะมันเอฟเฟกต์ปะ
ถ้าตอนพี่ฟ้าไปประกวดพี่ฟ้าก็ต้องทำเองปะ
คิดรีบกลับมาเร็วๆเหงา
ทำเอง
ไม่แต่หนูซื้ออันนี้มาใหม่สเปรย์
อ๋อ
มึงเชื่อป่ะตอนกูประกวด
มึงเชื่อป่ะตั้งแต่
มิสแกรนด์ไทยแลนด์อะเดือนหนึ่ง่อะ
ใช ครบเลยตอนนี้ทั้งไอทั้งน้ำมูกเจ็บคอตัวร้อน
ผมกูไม่เคยโดนสเปรย์ตั้งแต่เยอะนะใส่เฉพาะวันขึ้นเวที กูทำทรงแบบอย่างเงี้ยแต่
ไม่เพราะผมมึงหนาไงเส้นใหญ่
ครบเลย
คือกูแบบ
ผมมึงหนากว่ามันอีก
กูทำอะไรแบบนี้ไม่เป็น
อันนี้มึงต่อผมปะ
ไม่
เออผมมันหนา
ฟิลเตอร์หลุด
ผมหนูหนากว่ามันแหม
มึงรู้ป่ะว่าตั้งแต่กูเห็นคนมากูเห็นมึงคนแรกนะที่ทำฟาร่าตลอด
ก็มันต้องแบบ
ไม่โดยที่มันทำเองได้อะ
ง่วงทั้งวันเลยอ่ะ
มันแล้วแต่คนนะ
มันแล้วแต่คนชอบอ่ะอุ้มก็ทำทุกวัน
อุ้มส่วนใหญ่เป็นไดตรง
ไม่ใช่เจอุ้มถ่ายรูปไลฟ์สไตล์ผมฟาร่าตลอดคือขยันมากไม่ต้องพูด
แต่มันทำเร็วมากอะอีพวกที่มันทำ
อืม
Happy Birthday ยัง
ประจำอะ แต่ลองเป็นเราเจ็ดอีดอกโมงครึ่งหรอก
ทำผมเร็วกว่าแต่งหน้า อีก
next week
ถ้าไปเที่ยวนัดหลินอะก็คือ
ก็ต้องต้องฟาร่า
ต้องให้เวลาหน่อย
คือแบบนี้เรียกว่าฟาร่าแล้วเหรอสำหรับหนูคำว่าฟาร่าคือทรงนางงาม
เออแต่อันนี้ไม่ได้ฟาร่านะอันนี้แบบ
มันเหมือน
ลอนเกาหลี
มึง
ลอน everyday อะ
มึงถ้าสั่งมาคือฟาร่านะคะเนี่ย มึงมันไม่ everyday นะเนี่ย
ไม่ได้ดี
ไม่เข้าใจ
สั่งมาแต่สเปคคือฟาร่านะคะนี่
อืม
ลงแล้วเหรอ
ยัง อะไร
ไม่สบายเหรอ
เออทำไมตาบวม
ไม่สบายต้องรีบทำรีบกลับนะรู้เปล่า
กูบอกไปแล้วกูบอกว่าวันนี้กูแย่นะ
พักผ่อนนะ
ให้น้องๆโซโล่ไป
นี่ใครติดใคร
โอ้โหมันจะหมายถึงอะไรอะ
เยฟ้าแหละเอามาติดฉัน
กูแย่จริงวันนี้ไม่ติงนังเลย
ไม่มีหรอกคำว่าน้องโซโล่
ไม่เอาอ่ะเราอยู่กับเย่ฟ้าแล้วติดบัตรมันจะติดมันติดยกแกงนะ
เมื่อวาน เออใช่ไม่อยากให้มาอยู่ใกล้น้องๆ เดี๋ยวจะติดหวัดกันด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องถ่ายไม่เยอะ
ฉันยกกองดีกว่
ยกกอง
มากนะ
า
จริงเจ๊เห็นด้วย
วันวันนี้ไม่ไม่เหมาะ
จริงค่ะหนูเห็นด้วยค่ะ
จริง
เดี๋ยวพี่อาร์ผ่านไอจีพี่ฟ้าเอาก็ได้
การที่เราป่วยคนเดียวดีกว่าการพากันป่วย
เออ
ถูกถูกถูกเนี่ยแล้วพี่ลำบากใจแล้วดูสคริปต์ดิ
ทั้งหมดนะคะ
เอาแล้วส่งแว่นไปตัดยัง
ยัง
อันนี้แค่อันเดียวอะไร
แว่นตา
หรือว่ามันมีร้องเพลงว่ากูเป็นหู
ทำไม
ไม่เมื่อวานพี่ธันจะส่งแว่นไปตัดแล้วหนู
แบบ
อ๋อ
เลยส่ง contact ให้รู้ไหมชื่อไลน์ว่าอะไร
หยุดพูด
แว่น แว่นตามา
แว่นตามหาชน
คนที่ตัดแว่น
มึงเลือกร้านเหรอคืออะไร
คือมันเป็นร้านที่กูตัด
อีหลินใช่ปะเขา
คือ
ประจำ
ขอเบอร์
มึงเข้าเส้นจัด
อีหลินเขาขอไลน์กูพอเสร็จปุ๊บอีหลินเขาทักไลน์กูมาเออแล้วก็ถามว่าเธออันนี้ใช่ไลน์เธอปะ
แฮะ
กูกลัว
ฉันนึกว่ามิจฉาชีพ
แว่นมันสะท้อนอะ
มึงมีอะไรพี่ซันปะ
ใครใส่
ไม่มีนะหรือมีวะ
มึงเหมือน
มี
ผมยาวมาก
เหมือนชายแท้
กูมีแล้วเวลากูจะทักหาพี่ซันกูชอบหาไม่เจอกูก็เลย ไลน์พี่จำจำไม่
ไอจีส่วนใหญ่
แล้วทำไมตั้งชื่อไลน์อันนั้น
ได้
หมอดู ถ้าจะเปลี่ยนแบบปังมากมันจะได้เงิน
พี่ฟ้าพี่ฟ้าไม่เจ็บนะสักวันวันนี้เสียแต่เงิน
แล้วหนูต้องเรียกชื่อนั้นไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนไปเอาเลือกเอาใส่เอาเค
<laughs> คิดถึงพี่ฟ้าในไอจีมากๆขอบคุณค่ะ
คือเราตั้งแบบรูปดิสอะ
มึงแต่ตั้งแต่
นี่ไง
ก็เหมือนชาย
เปลี่ยนมาตา
พยายามจะมาไลฟ์
แท้
หมอดูอะกูได้แต่เงิน
อยู่
คือเป็นเป็นรูปผู้ชายโผล่หัวออกมาจากรถแบบนี้แล้วเป็นผู้ชายผอม กูก็คิดว่าไม่ใช่พี่ซันแล้วหน้าปกลายเป็น
แล้วเป็นรูปใครอะหน้าใคร
หน้าปกลายเป็นขับรถสปอร์ตใส่นาฬิกา เอ พี ไม่ใช่พี่ซันแหละมิจฉาชีพ
แอบจัดเลยอะ
เออ
เวียนหัวปะถือกล้อง
ทำไมเราต้อง
เรากูก็บอกว่าหลินหลินลองไปดู
เอาพาราเอาอะไรปะ
ไอจีสิ
อยากได้แน็กลองอ่ะ
มันแบบพี่แต่งแบบนั้นเลย
มีปะสั่งให้หน่อยดิ
แล้ว
เฮ้ย
ได้
อันมันลูกชายด้วยเลยฉันเลยกลัว
เจ็บคอ
แม้แต่ในกระจกเงาในน้ำฉันยังแต่งเลย
ขับไปซื้อเองน่าจะใกล้กว่าวันยาอยู่แค่นี้
เออ ฝากซื้อหน่อยได้ปะแน็กลองสองสาม
ได้
เอาไหมเธอเอาไหม
แม็กลองชอบไม่มีเวลากดในแอปอะ
เออหาซื้อยาก
แม่งต้องไปหน้าร้าน
สี่ เอามาสี่ห้า
ฉันว่าฉันอาจจะหายในเร็วๆนี้แหละ
สี่ห้าเลย
เขาบอกให้ไปฉีดยาผีบอก
ไปฉีดแล้วเมื่อวาน
หกร้อยบาท
เธอมันฉีดมั่วซั่วตัวเหลงไม่ได้นะอย่า
แก้หวัดคัดจมูก
ก็พี่ทีมเคยเอายาวัวยาควายมาให้ใครอีหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหม
กูได้แหละ
<coughs>
อย่าโวย
อันนี้ใช่ไหม
ของลำปางเขาให้สายกินจริง
เออใช่ แน็กลอง
แต่เรากินแล้วหาย
ๆมันเย็นเย็นคอมันเหมือนยาแก้ไอตาน้ำดำ อืม
กูไม่กล้ากิน
แต่ถ้าอันที่ไปฉีดจริง
เสื้อมึงสวยมากกูชอบมาก
หรือว่าเราเป็นไข้ ไข้ที่ชน
กูว่าแล้ว
<laughs>
ชอบทำอะไรเสียวๆ พอจะพูดความจริง
ตัวก็มาลงใจ
อันนี้คืออะไรแอลโต
แน็กลอง เวลาคนไม่สบายเจ็บ
แต่ไม่ได้ซื้อแล้วกูไป
เจ็บคอหรือว่ามีน้ำเอ่อมีเสลดมีอะไรเงี้ย
ของเรา
ซื้อแน็กลองมากินนะคะ
มึง
มันจะเป็นเม็ดฟูกกินกับน้ำ
ขยันสอนเขาซะด้วย
เขาถามว่าแน็กลองคืออะไร
เม็ดฟู
เม็ดฟู
รู้ป่ะกินแล้วมันขาวขึ้นอ่ะ
นักลองเหรอ
อืมพวกเวทฟูทั้งหลายอ่ะ
แต่ต้องกินทุกวันเลยไง
เพราะมันมีกูต้ามันมีกูต้าอยู่ในแม็กลอง
เคยมีคนบอก
มันช่วยทำให้แบบหวัดมันดีขึ้น
เชื่อไหม เชื่อไหมว่า
แบบตับทำงาน
ตั้งแต่เป็น หวัด
เป็น
<laughs> โอ๊ย
จากเวสจากเวียดนาม
โอ๊ย เวียนหัว
อ่าจากเรนาม
มอง จากเวียดนามแล้วก็หายพอไปฟิลิปปินส์กลับมาเป็นอีก
ตัวร้อนมากเลยลองจับ
เป็นนี่ แล้ว
เชื้อโรคมัน
ลองจับดิ
หายเจ็บ
เยอะ
จับหัวดิ
หายจากเกาแล้ว
ร้อนมากเลย
จริงๆอ่ะนี่ว่าเกาขึ้นไม่ได้จากการกินไก่อย่างเดียวนะ
จับ
มันคือการที่เรานอนแล้วแอร์มันมาตกเท้า
จับหน่อย
แล้วเราไม่ใส่ถุงเท้าหรือว่าไม่ห่มผ้าที่เท้า
หรอ
คือออกแนวหนาวกระดูกอย่างเงี้ยเหรอ
เออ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 มันจะเป็น feel นั้น
ก็เหมือนผู้หญิงเป็นเมน
เออมันจะเหมือนเราเป็นเมนอ่ะ
ทำอะไรวันนี้ถ่ายอะไรนะเขาเรียกอะไรวะสปี special สปี
ไม่แต่วันนั้นนะที่พี่ฟ้าบอก
special something
ที่พี่ฟ้าบอกว่าพอพี่ซันน่ะนอนทับค่ะตัวเอง
มันไม่เกี่ยว
โอนน้ำหนักตัว
โอเคทุกคนจะไปแล้วนะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันมาไลฟ์ให้หายคิดถึงเฉย
เนี่ยเป็นคนโรคจิตชนิดหนึ่งในการนอนนะชอบนอนในที่ที่มันพอดี
อะไร
ไม่ชอบให้เหลือพื้นที่เป็นปะ
อ๋อเตียงเล็กๆชอบอยู่ห้อง
เออชอบนอนพอดีอ่ะ
คิดถึงทุกคนนะ
แคบ
เออชอบอยู่ห้องแคบเหมือนกัน
เจอกันวันเกิดนะคะ
อืม
ชอบที่อะไรที่มันพอดีอ่ะ
สิบห้ากุมภา
ไม่อยากกลับมาอยู่คอนโดตอนนี้
เอ่อ
อยู่บ้านดีแหละ
เอ็ม จี ไอ Hall
ไม่ชอบ
หลินลองทำกิจวัตรประจำวันอะไรใดๆดิที่ไม่ได้เป็นการแค่อยู่บ้านเฉยๆการอยู่บ้านเธอต้อง ตกแต่ง
I like your lip.
ไม่เห็นมันจะอยู่เฉยๆที
ทำนู่นทำนี่
ฝึกขึ้นฟาร่า
ไม่ใช่ คือมันต้องได้มีกิจวัตรในบ้านอะแล้วเราจะรู้สึกว่าเราคุ้มในการอยู่บ้าน
อ๋อเช่นรดน้ำต้นไม้
ปลูกต้นไม้ดูอะไรเงี้ยเธอยาย่าอยู่บ้านเฉยๆเขายังปลูกต้นไม้คุยกับต้นไม้เลยนะเว้ย
ฉันปลูกแล้วมัน
เขาบอกว่าให้คุยกับต้นไม้
หรอ
ใช่เพราะว่า
คุยว่าอะไร
เหมือนแบบ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถรับสามารถดึงพลังงานที่ไม่ดีของเราได้
รับรู้ได้
อ่ะแล้วพี่ฟ้าถ้าคุยกับต้นไม้พี่ฟ้าจะคุยว่าอะไรล่ะ
มีสองอย่างที่เขาให้คุยนะเว้ย ต้นไม้กับน้ำ
น้ำ
น้ำ
เพราะน้ำมันเป็นคลื่นพลังงาน
เอาดีๆ
คนญี่ปุ่นอ่ะเขาทดลอง
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
จริง
แล้วคุยยังไง
ไม่เชื่อ
ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยอะเหมือนเราคุยกับต้นไม้เป็นยังีไงบ้างวันนี้อะไรเงี้ยเด็ดใบ
สวัสด น้
ทำไรพัชชา
เหี่ยวตัดใบอะไรเงี้ย
มาไหม
ไปดูต้นกะเพราที่บ้านพี่ดีงามมากแบบพี่ก็ปลูกกะเพรากับพริกปลูกพริกอะไรเงี้ย
อยู่ออฟฟิศเพื่อนมาถ่ายงานมาบ้ามาบ้ามาบ้า เร็ว
คือทุกวันนี้ที่หนูคุยอยู่ก็คือหนูคุยกับตัวเอง
เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวพาไปกินชาบู มาปะ
ทุกวันเลยหน้ากระจกอะ
มาไหมมาไหม
กับ
จริงนะเว้ย
กับหมาแมวก็อยากคุยกับมันนะแต่ว่ากลัวว่ามันจะเครียดกับเราไปด้วยไง
กูชอบยืน แบบหน้า
ำอืมยืนส่องหน้าตัวเองไปเรื่อย
ก็หมาแมวก็มี กูชอบยืนแก้ผ้าแล้วคุยกับตัวเองหน้ากระจก
เขาบอกว่าเขาเคยทดลองเอาน้ำเปล่าอะใส่แก้วสองสองแก้วใช่ไหม
ๆอืม
แก้วหนึ่งอ่ะคือเหมือนแบบให้ใส่พลังงานลบๆดูแบบพูดไม่ดีพูดคำหยาบใส่ทุกวันทุกวัน
ด่าน้
ด่าน้ำอีกแก้วหนึ่งให้บอกรักให้แบบว่าให้พลังงานบวก ประมาณหนึ่งเดือนน่ะน้ำที่เป็นแบบน้ำ ที่พลังงานลบอ่ะคือน้ำมันจะขุ่นเป็นสีดำเลย แต่น้ำที่เนี่ยมันยังใสอยู่
ำไม่ต้องมีแฟนแหละคบกับน้ำดีกว่าเพราะน้ำก็เป็นพลังงาน
อืมก็ลงไปว่ายเล่น
อืมก็อยู่กับมันไปเรื่อยๆฉันรักเธอฉันรักเธอ
จริง
แต่จริงๆนะมันแม้แม้แต่เราได้ยินเสียงน้ำตกมันยังบำบัดเราได้นะเราเปิดน้ำที่เป็นน้ำตก
ก่อนนอนก่อนนอนพี่เปิดไอ้นี่ตลอดเสียงฝนตกอ่ะ
โหนี่นอนไม่หลับเลยอะอย่างนั้น
ที่มันเป็นแบบกล่อมนอน
ชอบมาก เสียงแบบ เวลาเข้าสปาเขาถึงชอบเปิดเหมือนเสียงน้ำก๊อกอะ
แต่จริงเนาะแต่บ้านอะควรมีนะน้ำตกน้ำ
Hi มีนา how are you
หรือพรุ่งนี้ก่อนล้าง หน้า
Miss you นะ
คุยกับน้ำก่อน
ไม่ใช่
Everybody say hi มีนาจำมีนาได้ไหม
เราก็ไปการคุยกับตัวเองแล้วก็เหมือนเรา
หลิน
การฝึกจิต
มีนาที่เวียดนามเหรอ
มีนา ที่เวียดนาม
มันคือการฝึกจิต
ไม่รู้ว่าเขาเอาเซฮายมึง
แต่จริงๆเวลาเข้าห้องนอนอะเป็นทริคที่ดีเลยนะ
นี่จะบอกให้
โอ้เอา